ใช่ใช่น้องโดม
ไปกันแล้วนะพี่โต้งเรานี่เดี๋ยวไม่กี่วันนะ
ใช่ใช่เหลือไม่กี่วันละ เหลือไม่กี่เพลา
พี่โต้งขึ้นมารุ่น56 60แล้วใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับใช่ครั้บมาอีกรุ่นหนึ่งแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
โอ ย แล้วพี่โต้งก็มาเดี่ยวรุ่น56 60ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
พี่โต้งจะเจอธนากรที่ผมเคยแพ้ไป
ธนาครอ่ะ
ธนากรสุราษฎร์ตัวดัง
อ๋อ
ๆที่แรกผมคิดว่าเขาขึ้นมา แต่ว่า พี่โต้งเอาอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่สมีรายชื่อแล้ว
อ๋อเขายังอยู่ปีนึง
ไม่รู้นี่ผมไม่รู้แต่ว่า ก็สนุก เขาก็ ไปเล่นแบบประจำ
ไหนภาพพิเศษเนี่ยภาพพิเศษ
ที่ปีที่แล้วพี่ไปอ่ะเพราะว่าพี่ไปหาประสบการณ์นะเพราะว่าพี่หลบให้พี่โชค
อ่า
ตอนนี้พี่โชคขึ้นไปแล้วไง
อันนี้ขึ้นไปอีก อีกระยะ
60 แล้วผมไปเนี่ยผมไปเอาสนุกของพี่ตุ้มผมลง3 รายการใช่ไหม
ครับ
ผมก็เอาสนุกแต่แรงผมถึง
ใช่ใช่แรงพี่ถึง แรงพี่เอาอยู่
แต่ว่าแรงพี่ตุ้มมันต้องทำนานมันไม่ได้อยู่ดีๆแล้วผมมียกกำลังขึ้นมานะ
โอ้ เป็นไปไม่ได้พี่เป็นปี
เป็นหลายหลายปีดีกว่า
แล้ว แล้วต้องมีวินัย ช่วงที่ผมฝึกกำลังอยู่ช่วงนั้นประมาณ3 ปีพี่รู้ไหมว่าผมตื่นตั้งแต่ตี 5ทุกวันนะ
นี่เหมือนนี่เนี่ยทุกคืน
ผมไปวิ่งสนามบินในค่ายตะกั่วสนามบินทหารเรือ
อืม
รอบละกิโล
อืม
แล้วผมจับเวลาว่าต้องวิ่งให้ได้ไม่น้อยไม่มากกว่า15 นาที
อืม
3 กิโล
อืม
สามรอบแล้ว
อืมอืม
แล้วผมมากระโดดเชือกอีกเป็นพัน
อ่าใช่ใช่
เชือกแล้วไม่ได้กระโดดตัวเปล่านะ
เอาบ่วงเหล็ก
ผมเอาไอ้เสื้อที่เขาใส่ซองกระสุนของตำรวจชายแดนน่ะ
แล้วใส่เหล็กเข้าไปใส่ตะกั่ว
แล้วผมเอาตะกั่วตกปลาใส่
เป็นดำ
โดดเชือกแล้วก็วิ่งถอด
อืมมันต้อง
ซ้อมเป็นปี
เป็น ของผมมันไม่ถึงขั้นนั้นหรอกพี่โต้งแต่ว่า ผมตื่นตี 5แต่ผม
เพราะว่า
มาแล้วก็เนี่ย
โหพอถอดเสื้อตีนี่โอ้โหพี่
ริวเลยนะ บินมีปีกบินเลย
เออ ปึ้งปึ้งถึงปึ้งปึ้งถึง ตีแบบ ตาม step เลยอะไปแบบปึ้งปึ้งไม่เกินสามอะเต็มที่ไม่สี่จมปังปังแล้วก็ถึงเลยปังปังแล้วก็ถึงเลย ตี double แต่ตีเดียวก็ไม่รีบร้อนก็คือรอจังหวะกระชากกันไปลากกันไป
อืม
พอไปปลายเกม
แต่พี่ตุ้มมันตัดสินเลยนะลูกพี่ตุ้มเวลาพี่ตุ้มพอตบใส่พี่ตุ้มเนี่ยมีอยู่ที่ผมตบ ใช่ไหมเข้าปุ๊บพี่ตุ้มคือมันนี่โอ้ยเหมือนผมนึกถึงผมอยู่ที่ไหน
ครับ
เรามาตบใส่เขาเหมือนเราตั้งใจ เพราะว่าผมเล่นในโปรแกรมเล่นเดี่ยวผมไม่เป็น ตบแล้วก็ตบ
อืม
ตอนหลังผมเริ่มไม่ตบแล้วพี่เต้ง
ใช่ พอเจอผมแบบ วาง พี่ก็เปลี่ยนเกมเลยพี่เปลี่ยนเกม
จริง ปึ๊บ กลาง กระชาก
เพราะว่ามันกินแรงไง เราบุกเพื่อจะเอาแต่กลายเป็นว่าเราโดนวางการ
เสียเปรียบ เพราะฉะนั้นถ้าผมตบผมต้องให้พี่โต้งก้าวหนึ่งก้าวเพื่อมาล้วง
ให้ลึก
ให้ลึก ให้ลึกให้ห่างมือ เพราะว่าถ้าไอ้พี่โต้งเอื้อมถึงเนี่ยผมตาย
ให้เอื้อม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมต้องให้ห่างพี่โต้ง
อืม ใช่
ให้การรับของพี่โต้งเนี่ย ยากขึ้น
ให้เอื้อมตี
เอื้อมตี
อย่าให้ยืนป้อง
ใช่ใช่
ถ้ายืนป้องเมื่อไหร่เนี่ยคือเราไม่เสียแรงยืนป้องเนี่ยยืนป้อง
แล้วพี่โต้ง ใช่ไหมแล้วผมมาประสบการณ์ตรงนะผม ไม่ใช่ตีได้ตีกับพี่แซ่บมากเลย
อ่าใช่ครับ
ตีกับคนนู้นตีแข่งมากตี
ใช่ใช่
ตีกับสุดๆเด็กรุ่นเก่าที่ผมไปหาดใหญ่ใช่ไหมผมก็ตีกับเนี่ยรุ่น ไอ้ ที่ตีมาเป็น10-20 ปีแล้วผมก็ตีแล้วผมก็ฝึกศึกษารายละเอียดไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
ตีกับวันนาอะไรอย่างเงี้ยผมก็ตี
ใช่ใช่
แล้วเราก็ฝึกรายละเอียดเขาก็จะละเอียดเหมือนพี่สุเทพผมบอกลูกคนแต่แกไม่มีแรงนะ
อ่า
คือผมไม่มีแรงในที่เสียงมันจะน้อยลง
ถูกต้องถูกต้อง น้ำหนักมันจะหาย
ใช่
น้ำหนักทิศทางมันจะหาย
พอเหนื่อยเนี่ยพี่โต้งพอลูกละเอียดเนี่ยพอเหนื่อยนี่จัดหยอดนี่มันเริ่มติดเน็ตแล้วนะ
อ่าจะไปแล้วนะ
ใช่ นะ ถือว่า
น้ำกินหน่อย น้ำกินเพิ่ม โอ้โห
ตีแบบนี้ทรมานกลับบ้าน ตื่นเช้าวันนี้ผมไม่อยากรู้
ทำไมอ่ะ ครับ พี่นี่ตื่นเช้าไม่สบายเลยไม่มีเจ็บเลยนะ ไม่มีเจ็บ
เยี่ยม
แล้วพี่มาโยคะ
ร่างกายเยี่ยมผมนี่หนึ่งที่
แต่เมื่อก่อนเป็นนะท็อปเมื่อก่อนจะถามพี่เหรียญนะพี่นอนพี่นี่มันหม่งตรงนั้นนะพามันหม่งทั้งตัว
ฝ่าเท้านี่พอตื่นมาจะลงคลิปนี่โอ้โหเปี้ยเปี้ยเปี้ย แล้วก็
แต่ต้องยืดในการยืดนี่ได้ผลเลยนะยืดเนี่ยทำให้ไม่แบบไม่เจ็บไม่เจ็บไปเลย
ก็ยังดี
ไม่ลืมอาวุธอีกนะวันก่อนลืม
ลืมครับนี่ยังลืมเนี่ยอยู่เดี๋ยวไปถามพี่เคน
อาทิตย์ วันศุกร์ท็อปลืมไม้ไว้ใช่ไหม
เยี่ย ใช่แล้ว
โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยทำไมไม่ซ้ำจุน โอ้ยโอ้ย
มาแล้วครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับโชคดีครับ โอ้ย โอ้ย อ้าว โอ้ย โอ้ย เฮ้ยอะไรไปทำอะไรอ่ะ โอ้พี่โต้งเอาน้ำอีกเพิ่ม นี่กี่ขวดนะ
นี่อันนี้ของเที่ยวที่แล้วพี่มันเหลืออยู่ ก้อนขวด เที่ยวที่แล้วที่ผมมาตีเมื่อ วันศุกร์ที่แล้วอ่ะ
นี่วันนี้โชคดีมากเลยอ่ะได้กล้วยหอมพี่นิดมาลูกบลุ่มเลย
อันนี้ <laughs>
พี่นิดตาเอากล้วยมาพอดีเลย ไอ้หมดแรง นะพี่โต้งจะทำนะแต่ มันถึง
มันสุก
มันสุดๆก็ต้องลงโมะ พอลงโมะเนี่ยพี่ จากเม็ดมานี่ฟุต2 ฟุตมันลำบากนะ
มันเป็นเอื้อมพอดีไง
มันเอื้อมเนี่ย